ในในช่างภาพ
ใจไปไหมหนึ่งสองสาม
เอาโทรศัพท์
ว่าเท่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 
เอาหลวงพ่อหลวงพ่อข้าวหลวงพ่อ
รีบเดินเพื่อจะไปช้อปปิ้ง
อืม
เราจะได้เดินออกมาแล้วไม่ออนในจุดเลย
เนี่ยเอาตังค์ข้างในเอา
ข้างบนเดินเดินได้มั้ย เอาเลยเอาเลย
เออนี่จบเลยเลย ตัวอะไรเสียวะ ไม่มาชอบเรา
อุ้ยพระพระพุทธรูปสวยมากเลยนะทำจากอิฐในนั้นอ่ะเป็นพวกอวินชูรีนอะไรพวกเนี้ย
สามสิบเจ็ดโล
ไอ้เป็นของที่ไหน
บ้านเราไม่มี
ใช่ใช่
หินเจ็ดสีบ้านเราก็ไม่มี
ซื้อโกยโกยกัมพูชาไม่ซื้อสักไม่ได้ไปเลยมันไม่ใหญ่ดีคนกัมพูชาไม่สวย เนี่ยมันใหญ่ก็ประมาณสักสิบกว่าหลักสวย
อันนี้ขี้เพ
คนมันนั่งมันก็มีด้านสีนี่เหรอสีนี่สวยกว่า ทรงมันไม่ไม่
ดูดูดู
ไม่ซื้อที่เกาหลังหรอ
แต่ถ้าพี่งอกด้วยพี่ต้องผสมตัวนี้หน่อยนะ ถ้าเราผสมแล้วเวลาขึ้นมามันจะไม่งอก แล้วมันจะดำธรรมชาติได้สองปีพี่ไม่ต้องไปนั่งย้อมบ่อยๆใช่ค่ะผสมได้ แต่ว่าคนนี้มันเป็นกั๊กใช่ พี่ต้องซื้อเป็นกั๊กเอามันเป็นหัวเชื้อ
ใหญ่ใช้ได้นะดูตัวใหญ่ใช้ได้
กั๊กผสม แท้ แล้วพี่ไปลองดูดาวจานดาวเทียมอินเดียนะพบอากาศหมดแหละตัวเนี้ยดีรับรองเลย ลองไปใช้ดูพี่ใช้ดี
โอ้ยโอ้พี่น้อยนั้นสวยเนาะ สวยกว่าอัน แต่อันนั้นมันอันนี้มันไม่ใช่เงินแต่ว่าไม่ใช่เงิน
เป็นไหมดิ นี่ ร้อยแปดสิบบาท เออซื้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 อ
ไปเอาไปเอาไป
เอาห้าร้อยเลยเอา
โอ้ย
เนี่ย
เอาเจ็ดร้อยไปนะพี่นะ
ไม่ไม่เจ็ดแล้ว ถ้าได้ก็เอาถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเคไหม ห้าร้อย
เอาอย่างนี้พี่คนละครึ่งหก
ไม่มีงบแล้วเอาห้าร้อย
หกร้อยหกร้อย
ฮะ
ลงให้
เนี่ย ร้อยแปดสิบ
โอเคเลยเยอะ ไม่แพงไม่แพง
หอยครั้งแล้วนะ
ตะก้นมานี่ยาใช้
ตะโกนมาจ่ายตังค์ตะโกน มาจ่ายตังค์มาจ่ายตังค์
โอ้ยนี่เป็นเหมือน
เร็ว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 มาจ่ายตังค์แล้ว
แต่ว่าเสื้อเสื้อสวยลง
เดือนหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ ถ้าสองอย่างเป็นสี่ร้อยพิเศษให้ผสมให้ด้วยนะ อ่าใช้ด้วยกันได้ค่ะใช้ด้วยกันได้เนาะ แต่ต้องสระผมให้หมาดๆนะพี่นะเพราะเวลาผมเรามันเปียก เทใส่ในมือพอแค่นิดหน่อยพอกามอุ้มมือ
นี่มีขวดเป่าไหมเทคนละครึ่งเลย เออแดงๆไม่ลงท่อกันอีก
ขวดเป่าเปล่า
มีขวดเป่าไหม
ไม่ มันมีแต่มาเป็นขวดอะไร เอากั๊กหนึ่งเนาะ
โอ้เหมือนเหล้าเลยครับ
มันเป็น
ตกลงตกลงน้องในคนคนไทยในคนอินเดีย
คนอินเดียเป็นคนเป็นคนอินเดียแต่ว่าเชื้อชาติเฉย
ฮะ
เชื้อชาติ
คนอินเดีย
แต่เรา
คุณมีชื่อก็มามาตั้งก็
สัญชาติ
เชื้อชาติ
ใช่
สัญชาติไทยแต่ว่าเชื้อชาติอินเดีย
ใช่
เราทำแบบนี้เหรอ
ไม่รู้เห็นเร็วว่าทำไมลง
มีขวดทดลองนะคะ นี่นี่ใช่เอาเป็นเป็น body lotion ทาไว้เลยใช่ไหม
อุ้ยพ่อมาเอ๊ะ
หน้าก็ได้ fresh เหรอ หน้าก็ได้
ทาหน้าเหรอ
มันมีกันแดดนิดหน่อย ถ้าเราทานี่เสร็จนะเรา
มันไม่แพ้ใช่ไหมทาหน้า มันมาผสมอะไรบ้างธนาคาร
ห้าขวดร้อยหนึ่งใช่ไหม ห้าขวดร้อยหนึ่ง
หกขวดร้อย
หกขวดร้อยหนึ่งโอเค เอาเอา
เอาเอาสองชุด
แล้วก็สอง เอาเอานี้อย่างเดียวแล้วกัน คนละชุดกับเอาแล้ว
กล้องเหรอ เออเห็นชาชิดไหม
ดำไปหน่อยนะรู้สึกว่า
ถึงพม่าแล้ว
เออ
ใคร บอกไว้ก่อนนะ ใครที่ไม่มาทริปนี้คุณพลาดเหลือเกินนะครับ ขอโทษนะครับ บอกได้เลยว่าคุณพลาดเหลือเกิน
มาถึงต่างประเทศเลยครับทีนี้
โอ้ถึงพม่าเลย เห็นไหมดูแป้งเนี่ย
ไอ้นี่แค่ต้อต้อลมต้อ
ข้างบนนู้นใช่ขึ้นไปแล้ววันอาทิตย์สี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้ลจะดูไอ้นี่หน่อย ร้อน ไม่มันเหมือน
จบไม่เสร็จสักทีไม่มีเลย
แดงพม่าจุดไปแล้ว
เอามาตามตั้งไปด้านนู้นแล้วมึงไปตามแล้วมาเร็ว
ไม่รู้
ไปอยู่ไหนอ่ะ
แกเดินแกไปเลยนี่
ดูเข้าถ้าเข้า
ใครที่ไม่มาทริปนี้คุณพลาดเหลือเกินนะครับ ขอโทษนะครับ บอกได้เลยว่าคุณพลาดเหลือ